นี่วันที่ 28 กุมภาพันธ์และก็ 1 มีนาคม 2 คืนครับ อยู่ที่ วัดโคกลำดวนนะครับตำบลเมืองทีมอำเภอเมืองใหญ่สุรินทร์ มีอัฒจันทร์นั่งชมนะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกกิติพัฒน์รุ่งเกียรตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เอื้อเฟื้ออัฒจันทร์นั่งชมแบบสบายสบายตัดสินกรรมการชุดสนิทภักดีชุดนี้ตัดสินนะครับก็ไปพบกัน 28 กุมภาพันธ์และ 1 มีนาคม 2 คืนครับ ยกที่ 3 นะครับ เพลงมวยก็มีครับ จังหวะของค้างคาวกินกล้วยเหมือนกันนะครับ ปี <laughs> ชุดนี้นะครับเราเดินสายครับไปหลายๆศึกไปเนี่ยครับ วันนี้ก็มาครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จากการประสานงานของ ท่านผู้ใหญ่สุพร พิงเพราะท่านผู้ใหญ่จารุวิทย์พิงเพราะแล้วก็ทีมงานนะครับร่วมกับประสานงาน จัดของดีครับ กรรมการก็มาตรฐาน ตัดสินมาแล้วครับที่กกท.สุรินทร์ที่ชั้น 3 เพชรเกษมบาซ่าก็ตัดสินรายการนัดสำคัญมาแล้วเช่นเดียวกัน เอาครับ โอ้โหครับ เสียบแบบเน้นเนื้อ แทงแบบเน้นๆยัดไส้ครับ ยัดไส้โอ้โห แทงลำตัวเน้นเน้นเน้นกดกดกดล็อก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 หมุนมาลูกท็อปหมุนยังตีไม่ได้ครับกุหลาบชัยรู้ทันชิงออกนอก เด้งได้ไหมเด้งได้ซะโอ้โห จังหวะแทงเข่าครับลูกท็อปเนี่ยตัดขาหลังเลยครับ ไม่มีขายืนครับ เสียรูปเสียทรง ยังไม่เสียหายครับ ก็เสียเหลี่ยมเสียเชิงเล็กน้อย ยังอยู่อีกยาวไกลครับ ยก 3นั่นเอง ล็อกได้ครับลูกท็อป ครับดูการกันแขนเสียบมาด้วยซ้ายกุหลาบชัยแทงด้วยซ้ายเหมือนกันครับ
เอาคืน ไป
เน้นเข่าครับเป็นส่วนใหญ่ อยู่ใกล้กันนะครับเสียบแบบเน้นๆนี่ แทงลำตัว โอ้โห โอ้โห นะครับ โดนต่อโดนครับ
อัดเลยอัดเลย
โดนแบบหนักๆเนื้อๆครับ เอาละครับหมดยกครับหมดยกเดี๋ยว